สบายดีพี่น้องวัดสุภูคนห้องสุบอนจ้ะมากินตำปลาทะเลดาวแล้วกันหนึ่งหมกหอยแมงภู่จ้ะพี่น้องจ้าหอยแมงภู่สามกิโลนะคะ มาค่ะมากินนะแม่ว่าจ้ะพี่น้องจ้าน่ากินไหมคะ พอไรใจห้างแล้วพี่น้องตั้งกล้องกินเลยเนาะค่ะเนาะ ตั้งกล้องกินเลยค่ะ ตรวจนั่งกันเลยค่ะ สบายดีพี่น้องวัดสุภูคนห้องสุบอนจ้ะ มากินตำป่าทะเลดาวแล้วก็ มีหอยแมลงภู่สามกิโลค่ะนึ่งค่ะมาค่ะบริยาห้างจวดกันเลยค่ะเนาะ
สำบายดีจ้ะปะลุง
หารุ่ย กันเลยค่ะ
นี่ซอสไป
เออเดี๋ยวขอใส่มือเอา ขอหิว
ไปกินหอย
แห้งเลย สนุกเลย พ่อจะว่ากินพอ พอ
มันเป็นหอยหวานครับ
อืมมันหวานหวานเนาะ พ่อจะว่ากินแต่ตำหงเนี่ยโอ้หอมห้อยนี่ พ่อใหญ่แล้วก็บ่ปากบ่ติงแล้วเป็นใบ ตำปลาทะเลแล้ว วี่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 เนี่ยวี่ไงวี่ไง มันหวย อย่าไปเอาไม้ตีแมงบัดมาวี่เอามือนั่นวี่ ตำปลาทะเลดาวใส่ทุกอย่างพี่น้องจ๋าปลาทะเลดาว มีกุ้งมีปลาหมึกปูอัด ทุกอย่าง มันกินเจน กินก็ใส่ มันกล่องในกลมนะ อย่าพักบัวพอ
แซ่บมากๆจ้ะปะลุง
สู้ มันบอกแบบสู้ เกี่ยวทอด แคบหมูก็มีได้พี่น้องพอ ว่าบ่ท่านไหนมันมาแกะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อใส่มือจ้ะ แต่ตะเกียบพ่อแม่ให้มา
ตัวยังไงที่จับปะลุง
เอาไปไก่ ผมก็กินเนี่ย กำจิ้มซีฟู้ด
นี่จ้ะ
พี่น้องเอ้ยเอาอย่างกับแพงเลยบักนาวแพงแล้วสี่น้อยสิบบาทแล้วจะไปว่าไปซื้อกินหรอกค่ะมีอยู่น้ำหวานเด้อ
อ่ะ
กินเถอะแซ่บ
จ้ะ
มันบ่เผ็ดตำหงเฮิมพออืมอืมคนเบิ่งกินหอย
ตัวใหญ่เนาะน้ำจ้ะ
จืดพอเนาะมันบ่เค็มเนาะหวานพอ
จ้ะเราเป็นตัวใหญ่หวาน
มาเถอะพอให้มาจะกินหอยถ้าดิบจนหวานเนี่ยมันบอกกูอืมจะลงไปทำงานกินต่อเลย
คนเนาะ
อืมเอามึง
นี่จ้ะ
เอาตัวใหญ่ครับอืม
อืมดันสบายแล้วคือกินเยอะจ้ะกินเร็วเนาะสุดยอดน้ำจิ้ม
สุดยอด
น้ำจิ้มก็แซ่บที่
ไปยิงเดี๋ยว
จ้ะนั่นแหละ
เก็บหมูเก็บหมูเป็นถุงเหรอ
ไม่เอาอะ
เรื่องให้แมงผู้ตัวใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กแม่ค้าบอกว่าเสาร์อาทิตย์หยุดเด้อจนฮอดวันศุกร์นะ
โอ้ยหมด
อืมมันจับดีดเลย ไปพ่อใหญ่มากินน้ำพี่น้อง เห็นหน้าพ่อใหญ่ยังน้อยก่อน แมงบ้านพ่อแมงบ้านอาคนอังข้างบนนะเออ พ่อใหญ่กินน้ำ เธอมาพอ หาเนาะ คนนั่งเทิงเออเนาะ มันก็มาเนาะเออ
จ่อยไว้
จุบ จอยจอยใช่หรือเปล่า
บัว
ก็จะบ่ตัวใหญ่นี่
อืมเอา
โอ้ย ไปกินแต่น้อยน้อยก็บอกว่าหอยจอยพี่น้องเอ้ย
เออ เออ มันจะตกใหญ่เลยจิกแม่ไม่เถอะ
<laughs> เสียลูกบ่เห็นงาน
เอา
ว่า
ซอยเดือพ่อใหญ่ก่อนพ่อใหญ่เรา ไปบ่รอด ซอยเดือเราก่อน
นี่ดิ
อืมแกพ่อใหญ่นะพ่อ วนแกพ่อใหญ่นะ มันต้องเป็นเด็กดีเหมือนกันเด้อ แกหน่วยใหญ่อย่าเอาหน่วยเหี่ยวไปเด้อ ไม่จะไปหัวหน่อย เอาแมงบ้านก็ได้โอ้ย
ลืมสำเร็จ
เบิ่นสามคนนี่มันออกมาเนี่ย
นี่นี่ได้ได้ได้ใจเย็นๆ
กินส้มตำ เราไปกินส้มตำดิ
เนาะ
เราต้องให้ไงให้เราก่อน
ความหิวไหล กินคนเดียวพี่น้องจนสิเบิด ตำหง
นี่นี่ตามมึง
อืมกินโลดกินโลดแต่แกจะน้ำกินน้ำ
แกให้เราก่อน
หมดจะแค่เองเลย
อืม ให้เหลือตัวใหญ่
อ่ะ มือตามันแกะไป มันจะไปถือแผลเด้
อืม ร่วมด้วยช่วยกัน
เรากินก่อนนี่เราจะกินทีหลัง
อืม มันกินบ่ได้ดอกไง
คนใหญ่ยอมกินก่อน
นิดหน่อยก็กินก่อนแต่นานแล้ว คนใหญ่เด้อ
หนูตัวใหญ่หยิบมาเลยจ้ะเราแกะ แขนมาถึง
ยังวันบีลงไป
แกะให้เราดิ เอากิน แกะให้จังไรดอก
กินเนาะ ห้องก็กินเนี่ย แกเราทำไม
เรากินก่อน
เลย
อืม ไม่รู้ไม่รู้
แค่ไว้หลายวันนี้หรอกมัน
เพราะว่าเขาแกกินเองเนาะ
แค่นี้เลยแล้ว
อืม แกกินได้ไม่ดีได้ป่ะ อ๋อ I love you
แนะนำว่า
จับไปไม่เจ็บแล้ว แซ่บพี่น้อง
โอ้ยมีแต่หัวเขียวอีก
โอ้ยหัวเขียว
กินได้ไหมปะ
กินโลด
หวานบ่
มันเนี่ยมันตามประมาณนั้น
อืม หอยบ่เป็นน้ำตาล
เบ้
เฮ้ยพอเลย ให้กินกินโดดเพราะมึงอย่าเบ้อย่าเบ้ออะไรเว้ย ของเยอะแยะ มันสิเบ้สิเบ้อหาอะไรล่ะ ห้อยเต็มถาดยังสิเบ้เบ้เบ้ เบ้หาอะไร
มันซ้อน มันซ้อนตัวใหญ่ครับ
เบ้หาก่อนที่จะปูแต่ เบ้เถอะนะ
<laughs>
น่าเป็นหนังเนาะ
เราเป็นสดแล้วก็หวาน ตัวใหญ่
มันก็อยากกินพี่น้องเลยแต่มันคงกินคนเดียว จนสิเบิด
ทำไมกันกับตัวใหญ่
อืม
พี่น้องจ๋า กินมันสิยาวจ้ะเนาะให้ว่าจะขอกินต่อกินจนจบพุ่นน่ะ เอาเถอะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินฟังเนาะ นอกจากเขาบังคลิปเพื่อว่าเขาพกความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจะเจ็บด้วยไข่มือใส่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าเถอะ
ตัวเป็นจับบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย